ตอนนี้นะคะคุณต่อมชัยธวัฒน์ก็มาถึงที่ปลาใสของเราเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้86คนนะคะอ๋อหลีกหลีค้างให้รถนิดนึงค่ะพี่มานระวังดสวสดอดดอดดอด่จะบอดอยู่ไหนเอามาน รถปิแล้วแปะสองหน้าแล้วไปติดได้เลยนมีคนช่วยช่วยติดเยอะแยะเดี๋ยวเขาออกเดี๋ยวรถไจอดไหหรือว่เราเราเก็ดไรผหรอเใช่แต่ว่าตลาดไม่ค่อยไม่ค่อยแปได้ตลาดไม่ค่อยแปกได้ ตลาเอาไรกินมเราต้องไปเลืแต่นตลาดแล้ว่ต้มา้นาเราหนรมานาสามเมื่อไรอันนี้เดี๋ยวหนูเดีแจ้งกำหนดการอีกครั้งนึงนะคะพี่พัดพี่พัดอย่าลืมถือถานกลับมาด้วยนะถ่านเดินภานะครับเอาอกานนะครับเข้าขวากาเบอร์สออรมต้บ สนาธานีสวัสดีค่ะเดี๋ยวถ้ามีกำหนดการปกติแล้วเราจะมีการอัปเดตตารางคุณหมอที่ l ล n e OA นะคะเราจะมีการอัปเดตคุณหมอที่ l ล n e OA นะคะทุกคนค่ะเราไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าหนูโชว์ l ล n e OA จะเป็นไั้ไงไหน สันนี้77คนครับดีาเนคุัวเป็นตลาดก็จะมีพื้นที่จำกัดนิดนึงนะคะเราก็เลยไม่สามารถที่จะตามไปไลค์สาชิดติดต,ตัวได้นะคะ สวัสดีค่ะพี่ดำรงสวัสดีนะคะผูเก็ตคาราฟ้าปรเชชนขอบคุณนะคะพี่ภูขาตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดเกษตรนะคะแล้วก็ตอนเย็นจะไปตลาดชีวาถ้าเกิดว่าพี่ปูว่างหรือว่าอยากจะมาเจอแกนนําหรือว่าคุณหมอหรือสอจอของเรานะคะก็สามารถมาได้เลยนะ,ะ <mar ad> ที่ไหนคะตัวนี้ตลาดเกษตรคะ่ะเช้านี้เราอยู่ที่ตลาดเกษตรนะคะม <mar> ีี่ ชาชลบุรีครับขอบคุณคะ่ะสวัสดีพี่ๆชาชลบุรีด้วยนะคะวันนี้คนเยอะมากนะทุกคนเยอะตลาดเกษตรเนูกว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยได้มานะคะเมื่อบ้านอยู่ไกลก็คนเยอะมากคะ่ะวันนี้ก็คือคักพอสมควรเลยขอบคุณที่เท่ากับซีเรดด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะเดี๋ยวจะแจ้งสอนจอนะสอจอต้องดีใจมากๆแน่เลยค่ะ 你干嘛？嗯嗯 ใจให้นะคะจากกรมมขอบคุณนะคะพี่ดำรงขอบคุณค่ะสวัสดี60สคนด้วยนะคะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดเกษตรนะคะคุณหมอพักประชาชนเบอร์สองนะคะพร้อมด้วยทีมสจอนะคะจากเขตเทศบาลนครเขตวิชิตแล้วก็เขตอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะพร้อมกับวันนี้นะคะเรามีแกนนําจากกรุงเทพนะคะพี่ตออชัยพวัตนะคะมาช่วยเราหาเสียงพร้อมกับมีภาษาย่อยนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะด้วยวันนี้กระหวดการเราก็ยาวเหยียดเลยนะคะ ทุกท่านนี้ขอบคุณครับ68คนสวัสดีครับค่ะคนอย่างนี้ได้ที่ไหนหมอโอภระาชาชนขอบคุณคะ่ะขอบคุณมากเลยนะคะอยากให้อยากให้ลองเปลี่ยนนะคะอยากให้ลองเปลีนนะะ่ยเเนเราขอโอกาสได้เข้าไปทํางานนะคะให้กับประชาชนสนัญญาว่าจะทำงานอย่างดีที่สุดและสุดความสามารถนะคะขอโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้ ไปทํางานให้กับทุกท่านนะคะู้อจากล้ำคูณไม่ลํำพังเจ้านี่ขอบคุณนะคะเราจะไม่ลํำพังแน่นอนค่ะเราจะอยู่เคียงข้างกัน สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนค่ะชอบประชาชนขอบคุณค่ะเชียย์หมอขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะใครเดี๋ยวเป็นคนตายนะแกดมินก็เป็นคนตายเหมือนกันนะคะสวัสดนี้ทุกคนเลยนะแต่ว่าไม่กล้าบุญตายบอกว่ากลัวพีพีเอฟสีจากพังอื้นจะไม่เข้าใจนะคะขอแก้ปัญหารถติดด่วนๆไม่ไหวแล้วภูเก็ตแน่นอนค่ะแน่นอนอย่างที่สุดเลยนะคะจริง นะคะจริงๆนยโยบายเกี่ยวกับการแก้ปัญหารถติดของเรานะคะจะเป็นรถสาธารณะที่ครอบคลุมทั่วทุกเส้นทางของจังหวัดภูเก็ตนะคะการใช้รถสาธารณะเนี่ยมันจะทําให้ลดจํานวนรถนะคะให้น้อยลงแล้วก็จะเป็นรถโรงเรียนอัจฉริยะนะคะรถโรงเรียนอัจฉริยะนี้นะคะจะเป็นรถที่รับส่งนักเรียนเหมือนประเทศญี่ปุ่น,นะคะประเทศสิงคโปร์ที่เขาทากันนะคะระบบความปลอดภัยที่สูงสุดนะคะจะทําให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยลดจํานวนรถนะคะที่จะไปส่งน้องๆน,นะคะหรือว่า,าไม่ต้องเสียเวลา ไปส่งน้องๆนะคะก็คือจะมีรถรับส่งจากหน้าบ้านถึงโรงเรียนกันเลยทีเดียวค่ะจริงๆประเทศอื่นเขาทํากันค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วนะคะเราก็อยากจะนําตรงนั้นนะคะมาทํามาช่วยภูเก็ตอย่างน้อยนะรถประมาณ3 0 0 0 0คันในตอนเช้านะ,ะรถไปสักหมื่นหนึ่งถนนก็จะโล่งขึ้นนะคะอันนี้คือปัญหาระยะระยะสั้นๆที่เราจะแก้แล้วก็จะมีระยะ,ระยาวก็จะเป็นการ จาัดก,การระบบนะคะขนส่งให้มันดีขึ้นนะคะก็จะแก้เป็นเป็นระยะระยะไปนะคะ วันที่11คุณพิธาไปที่ลำพูนค่ะใช่ค่ะวันที่11จะเป็นคุณธนาทรมาที่ภูเก็ตนะคะวันที่11จะเป็นคุณธนาทรมาที่ภูเก็ตค่ะอยากได้คิวคุณพิธามาเพิ่มอีกเหมือนกันแต่ว่าไม่รู้ว่าคิวจะว่างหรือเปล่านะคะ ก็ลองทำก่อนไม่ไดีขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณผู้กำัติชมและกำลังใจทุกๆท,ท่านนะคะเราก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะคะยังไงก็ขอโอกาสนะคะขอโอกาสให้คุณหมอได้เข้าไปทำงานแล้วก็ขอโอกาสให้สิโจของเรานะคะได้เข้าไปทำงานได้ไปพิสูจน์นะคะถ้าไม่ดีนะคะ4ปีเรายินดีที่จะให้ทุกท่านนะคะเลือกใหม่ได้เลยคะ่ะ ปีนี้เราขอโอกาสนะคะขอโอกาสให้คุณหมอได้เข้าไปทํางานนะคะแล้วก็รับใช้ประชาชนนะคะให้ได้พิสูจน์ความสามารถที่คุณหมอมีนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกาลังใจเลยนะคะสวัสดี128คนค่ะตอนนี้นะคะแอดมินพร้อมกับคุณหมอทีมงานทีมสอจอนะคะอยู่ที่ตลาดเกษตรนะคะจังหวัดภูเก็ตค่ะในก็คือคักมากเช้าเชนี้นะคะ อย,อย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะอย่าเพิ่งเหนื่อยค่ะสจเก๋เดี๋ยวเพิ่งเหนื่อยค่ะเบอร์หนึ่งต้องตะโกนดังๆหน่อยนะคะขอให้พรกประชาชนนะคะขอบคุณมากขอบคุณนะคะเดี๋ยวคุณหมอกลับมาดูไลฟ์ย <descriptive together> ้อนหลังคุณหมอจะกลับมาดูไลฟ์ย้อนหลังตลอดนะคะก็จะเห็นกำลังใจจากพี่ๆนะคะที่ส่งมาขอบคุณมากมากเลยค่ะ ขอนนุญาวันดีก็มีคุณชัยวัตินะครับอันนี้เพื่นข้าวไก่น่าสวยข้าเชื่อมนะครับนุญาตอดข้าเียวักลา้วขรกาศให้คุณหมอเลอร์สัว์นะคะเป็นนายกอบจนะคะด้วยนะคะ สวัสดีครับสวัสดีครับสามคนนิวไมล์ดูแลเขาด้วยครับเขาดูแลดูแลผู้ป่วยติดเชื้อนี่โรงพยาบาลเราชัดเจนครับรับส่งโรงพยาบาลนะครับทางบริการเรื่องของส่วนดูแลผู้ป่วยติดเชื้อที่ในภาคการแ้ทย์นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ

แอดมินเข้าลํหมากมากเานเบอร์หนึ่งนะคะเานเบอร์หนึ่งนะคะขอให้เจ้าภูเก็ตเลือเบอร์สองนะคะอยากเปลี่ยนเปลง สวัสดี99คนนะค่ะ ช่อค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีทุกทุกคนนะคะทนาาเขาจะเข้าใจฝ่าแบ่งแชร์ให้คุณหมอด้วยนะคะ

ทางให้น้ำแข็งหน่อยค่ะขอทางให้น้ำแข็งสวัสดีครับพี่น้องครับไี่ของเสียงจากโน้ตเลยครับขอทางให้น้ำแข็งหน่อยค่ะสวัสดีนะคะฝากด้วยสรับการติดตามนะคะสวัสดีก็ฝากด้วยนะคะทุกคนค่ะ มไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่าหนูโชว์คิวาอารค้ดแบบนี้จะสะแกนได้ไหมนะคะทุกคนทุกคนคะเราสามารถสแกนตัวนี้เราก็รู้กําหนดการของคุณหมอได้นะคะ <ขอ S 1> วค่าลงพื้นที่วันไหนเนะแล้วก็ ชาวด้อมทุกคนนะคะใครอยู่จังหวัดภูเก็ตสามารถแจ้งเขตพื้นที่แล้วก็แจ้งปัญหานะคะบางอย่างถ้าเกิดว่าติดปัญหาด้านใดน,นะคะก็สามารถแจ้งเข้ามาในไลน์โอเอได้จริงเรามีไลน์โอเอให้สแกนด้วยนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าในไลน์จะสแกนได้ไหมเนาะลองแคปหน้าจอแล้วก็เอาไปสแกนในไลน์ดูนะคะทุกคนคะ่ะ เยอะมากทุกคนปัาีควี่มีารเปดตอนนี้ครเบอร์สวเบอร์สะสวัสดีพี่ใหม่สวัสดีพี่ใหม่คพี่รนคี่เวลาไพี่าาเบอสนครั เครื่องที่เวลาไล์เนเป็นทุกเครื่องเลเครื่องนี้ด้วยเหรอเครื่องเดียวใช่ไหมมันแล้วแต่แต่มีืสาเครมันมีก่งเคื่องมันอยู่ในรถโอเคกพี่พี่หมูไปอยห้ไ่หว่าไล์แค่อะไรต่ออย่างเดียววอเครื่องนึงไม่ได้ออกมาไลสองสามคุณตาวันนี้ครับผมวันนี้อดีพูนะพักมาสวน ังเกตไหมคะปลาสดมาก นะคะอาหารทะเลคือสุดยอดทุกคนค่ะใครมีโอ,อกาสนะคะ,ะเราสามารถมาซื้ออาหารทะเลหรือว่าของสดได้ที่ตลาดในเมืองนะคะาราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาของ,อของคนไทยที่ย่มเยาวนะคะทุกคน <weight ed> <c oughs> <ๆ>บ้านเราไม่ได้มีแต่ของแพงนะคะอยากอยากชี้แจงพี่ๆทุกท่านนะคะที่มาเที่ยวภูเก็ตเนาะ <m ys> สามารถแบบ,บว่าหมืนตลาดชาวบ้านได้นะคะ <S <S จริงๆตลาดเกษตรเนี่ยเป็นตลาดของชาวบ้านนะคะก็สามารถมาซื้อจับจ่ายใช้สอยเพื่อ ทำไปทําอาหารเนี่ยของสดทุกอย่างนะคะแล้วก็ราคาไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนะคะพี่พี่คะสวัสดีครับผมขอเป็นกําลังใจให้อีกหนึ่นงดวงขอบคุณนะคะพี่พี่อุบลสวัสดีค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นโซนอาหารทะเลเยอะมากเยอะม <คน S 1> ากม<น>ากเลย <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับใจสู้นะคะพี่พี่สวัสดีหนึ่งร้อยเสิบเจ็ดคนนะคะ เกษตรนะคะจุดเน้นมาอีกจุดหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากมาเที่ยวนะคะก็แบบอยากชิลๆนะคะซื้อของสดไปทำอาหารเองก็แนะนำเป็นตลาดเกษตรตอนเช้าเลยของเลือกเยอะมากๆนะคะมสองขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะของีอีกหนึ่งอย่างนะคะของีอีกหนึ่งอย่างองที่ตลาดเกษตรนะคะทุกคน ปลาสดทุกตัวนะคะไม่มีตัวไหนไม่สดนะพี่พี่นะ รองนะคะพี่พนัยดาวพี่อ๊อกขอเบอร์สามขอจอมือสามนายกเบอร์สองกำปั้นเบอร์สองพี่พนัยดาวค่ะพี่บอนนี่นะคะแล้วก็จะมีเป็นตัวลองนะคะแล้วก็พี่ใส่แว่นจะเป็นพี่นุกนะคะวันนี้ครับุกเก็ตมีลุ้นไหมครับแอดคุกเก็ตต้องได้สิคะถามแอดคุกเก็ตต้องได้แน่นอนค่ะคุกเก็ตต้องได้ ดอมเราต้องมั่นใจนะคะทุกคนต้องหนักแน่นนะคะมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานนะคะเดินพื้นลงพื้นที่ทุกวันค่ะ ลงพื้นที่ทุกวันนะคะก็คือตอนนี้ทั้งสอดจอนะคะทั้งคุณหมอแอดมินนะคะก็คือหน้าดําคําเครียดกันหมดแล้วนะคะทุกคนค่ะในหนึ่งเดือนที่ผ่านมานะคะก็คือทุนหนักกว่าเดิมอีกนะคะจากปกติคุณหมอก็เดินนี่ค่ะอันนี้พี่แม็กนะคะพี่แม็กสุดหล่อของเรานะคะแจ้งเขตไหนคะพี่แม็กซ์คะชื่อแม็กนะครับวินยูจองกิทนาครับเป็นผู้สมัครสอดจในเขต4ครับหรือว่าหมู่4หมู่5ตำบลวิชิตแล้วก็เขตเทศบาลนครภูเก็ตก็ถนนแม่หลวงถนนพัฒนาวิรัตหงโยกวิชิตสงครามนะ <ค><ณ>อันนี้นะคะก็จะเป็น<ร>พี่แม็กนะคะเบอร์2นะคะขอบคุณกำลังใจจากกทมด้วยนะคะขอบคุณนะ พี่นุ่งคะเสียงใหม่ค่ะพี่นุ่งคะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวภูเก็ตค่ะลุกนะครับคุณสมัครสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเกษีศนะครับพื้นที่หมู่ที่หนึ่งตำบลวิชิตนะครับแล้วก็มีพื้นที่ถนนสันติเดชถนนรัตนโกสินทร์เขาร้อยปีนะครับฝากด้วยนะครับวันเสาร์ที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดพระอุหากาเบอร์สองทั้งสองใบเลยเบอร์สองทั้งสองใบนะคะเบอร์สองทั้งสองใบนะคะ นี่ทนายดาวนะคะทนายดาวทนายดาวนะครับคุณายตัดซองนะครับว่าผู้สมัครสมาชิกกู้ภัยวันทหารเกิด2เบอร์2นะครับจากราคตะเชิญนะครับช่วยกันเข้ากรุงเวันที่หนึ่งกู้ภัยอบแฝงนี้นะครับกาเบอร์สองคุณหมอเดรัศด์แล้วก็เบอร์สองสุณลาวบนชายตัดองในเขตสองนะครับเพื่อเข้าไปบริหารจังหวัดกรุงเทพนะครับเพื่อดูแลในเรื่องของการรัวโคเรื่องของการศึกษาเรื si. so, ่องของการสุขครับ ลองใช้สมองของคุณหมอเราใช้สมองของทนายความในการบริหารจังหวัดภูเก็ตบ้างนะครับให้โอกาสคนุใหม่นะครับสักครั้งหนึ่งนะครับการบริหารจังหวัดภูเก็ตนะครับและการเมืองทำงานมานานแล้วนะครับเราใช้สมองของคุณหมอบ้างเราใช้สมองของขนายความบ้างนะครับในการบริหารจังหวัดภูเก็ตนะครับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับอย่าลืมนะครับก้าวคูหาการเบอร์สองนายกนะครับแล้วก็เบอร์สองสจนะครับแล้วก็บางเขตก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สามนะครับขอพี่น้องตรวจสอบกัน งลงคะแนนนะครับขอที่ใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งกรุณาครับขอบคุณะครับขอบคุณค่ะ,คคะผมตามดูในช่องแดงสัมภาษณ์นายกับสจเก่งๆทั้งนั้นเลยขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ,ขอ,คคะขอโอกาสนะคะให้ทนายความนะคะให้คุณหมอได้มีโอกาสไปใช้ขอโทษมีโอกาสนะคะได้รับใช้ประชาชนนะคะทัดมินก็ลรนบทนอยู่และะ้วค,ค่ะทุกคนค่ะ ภูเก็ตต้องดีกว่าเดิมขอบคุณค่ะระวังลื่นนะคะพี่ดำเนินขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะพี่แม็ก FC ค่ะขอบแม็กเออ่๋อสวัสดีครับขอบคุณครับไม่รู้กคีไม่ต้อใช้เวลากันพี่แม็กเห็นคอมเมนต์แล้วนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีนะคะพี่แพรวสวัสดีค่ะ mọi người đã phải <laughs> chọn lựa chọn ra khỏi phải chọn lựa chọn ra khỏi phải chọn lựa chọn ra khỏi phải chọn lựa chọn ra khỏi ra khỏi phải chọn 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 ra khỏi ประชาชนไปคัดคุมจกในกรุงรลึกปัญหาดีจริงเราทำการบ้านมาอย่างดีค่ะทีมเราทำการบ้านมาอย่างดีนะคะหาความรู้ด้วยความหนักห่วงมากๆนะคะเราก็พร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและพัฒนาภูเก็ตนะคะอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะใช้งานได้เลยค่ะทุกคนพร้อมใช้งานทั้งหมดนะคะอนโดน ทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังนะคะทุกคนมีศักยภาพอย่างเต็มที่มากๆไม่ต้องใช้เวลาในการเรียนรู้งานนานเลยนะคะทุกคนพร้อมใช้งานอย่างแน่นอนร้อเซค่ะเลือกวันที่หนึ่งนะคะวันที่2ทํางานได้เลยค่ะทุกคนคะ่ะเป็นกําลังใจให้นะคะขอบคุณค่ะทุกพื้นที่อาสุดจริงขอบคุณค่ะ <c oughs> เราเป็นประชากรพร้อมใช้งานนะคะ ผลออกปุ๊บทำงานปั๊บเลยค่ะทุกคนทุกวันนี้นะคะเราก็ลงพื้นที่นะคะในแต่ละเขตเพื่อรับฟังปัญหาของทุกท่านเนี่ยทุกวันอยู่แล้วนะคะเพื่อเป็นการเก็บข้อมูลแต่ว่าด้วยอขอบเขตนะคะขอบเขตในการรับผิดชอบเรายังไม่มีมากพอที่จะสามารถแก้ปัญหาได้เลยในตอนนี้นะคะแต่ว่ารับรองว่าเรารับฟังทุกปัญหาของชาวบ้านอย่างแน่นอนค่ะที่พี่สอจอทุกเขตนะคะลง หาประชาชนทุกบ้านนะคะทุกซอบทุกมุมค่ะเพื่อที่จะรับฟังปัญหาและพร้อมแก้ในทันทีนะคะแต่ <S <S <grouped it together> สวัสดีค่ะพิธามาช่วยไหมแอดออตอนนี้กําลังขอคิวคุณพิธาอยู่นะคะตอนนี้กําลังขอคิวคุณพิธาอยู่แต่มีแอดมินชาวรำพูนบอกว่าคุณพิธาจะไปลําพูนในวันที่11นะคะวันที่11จะมีคุณธนาธรมาจังหวัดภูเก็ตนะคะทุกคนคะ่ะขอบคุณคะ่ะวันที่11นะคะคุณธน,นาธรน,นะคะจะมาที่ภูเก็ตนะคะ ใครที่อยากเจอคุณธนาธรก็สามารถมาเจอกันในไลฟ์ได้ก่อนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะแจ้งบีกัดว่าอยู่ที่ไหนนะคะส้มๆมากๆขอบคุณค่ะส่วนคุณพิธานะคะจริงๆอยากจะให้มามากๆค่ะแต่ว่ากําลังแอบขโมยค,คิวไม่รู้ว่าจะได้คิวหรือเปล่านะคะยังไงเดี๋ยวต้องรองแจ้งอีกทีนึงนะคะแอดมินถ้าทราบแล้วชัวร์แล้วนะคะแอดมินจะแจ้งอย่างเร็วที่สุดเลยค วันนีค่าเข้าูหาการูะหนึ่งคูปาเบอร์2นะคะคุณหมอเบอร์2ค่ะพ่อพาไปภูเก็ตพ่อสมารำพูนใช่ค่ะวันนี้นะคะทางแกนนำก็ทยอยกันมานะคะสลับกันมา ภูเก็ตก็ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะเมื่อรอบก่อนเมื่อรอบก่อนนะคะก็จะเป็นพี่ชุนะคะรอบก่อนก็จะเป็นพี่ชุติมานะคะมาเสาร์ที่ที่ผ่านมาเนาะเสาร์ที่ที่ผ่านมาจะเป็นพี่ชุติมานะคะแล้วก็วันนี้ก็จะเป็นพี่ต๋อมนะคะพี่ต๋อใชัยพวัตแล้ววันที่11นะคะก็จะเป็นพี่คุณธนาธรค่ะอันนี่สิเ็จะเป็นคุณธนาทร พิธามาถล่มทลายเอ่อจริงๆอยากอยากให้มาในวันปลาใสาใหญ่ค่ะกำลังกำลังขอเชิญแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเราจะมีผู้แก่จะมีปลาใสาใหญ่นะคะแล้วก็จะมีดีเบตวันที่26นะคะดีเบตวันที่26สถานที่คือลามไท์นะคะถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆเนาะวันนี้16หากใครว่างก็เดี๋ยวถ้ามีกําหนดการที่ชัดเจนและแน่นอนแอดมินสามาแจ้งนะคะหลายจริงๆทุกคนขาแอดมินและมีจุดเด่นกว่านั่นคือ ไม่เคยคุยโตโอบูดทำง,งานก็ไม่ชอบเปนะ่าหน้า